อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับที่นี้คือชุมชนตำบลสุโสอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง กับกิจกรรมล่องแพกลางคืนหนึ่งเดียวของจังหวัดตรังรับรองว่าสนุกตื่นเต้นแน่นอนตามมาครับ
Wow.
มาทางไกลครับมาจากภูเก็ตพังงานุครับแล่นักท่องเที่ยวเราโอ้ ยินดีต้อนรับครับพี่ครับพี่มาแต่ไหนครับ
มามามาที่ภูเก็ตครับ
ภูเก็ตนู่นนะโอ้ มาตรงนี้เลยเออจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กุ้งนะครับ กุ้ง โอ้นี่นี่กุ้งนี่โล่มาครับบางเลยนะ สุดยอด สุดยอดสุดเท่านะ
เดี๋ยวเราใส่ใส่กะละมังได้ไหม เต้นไหมเต้นอยู่
ดีดีดีอันนี้โลโลกรอบใช่ไหมครับบาง
ลูกกรอบเนี่ย
สุดยอดตัวเท่าหมาของเพื่อนนี่แต้วบันป้มแต้วนบนบอยากบันป้มนี่ห้ามไม่ได้แล้วใจนี่ นี่อะไรกันนะติดติดสุโต๊ะนี่
อ่า
เออตกใจเลยพอเห็นตึ้งไปป้ม
นี่ครับคือว่าผมไปเดียวอ่าตัวได้ครับตัวได้ครับตัวได้
โอ้ ตัวได้นะตัวได้นะ
ตัวได้ครับ
ใจเย็นตัวได้นะพี่ป้มนะ
เออตัวได้ตัวได้
นี่แหละก็เป็นกิจกรรมยามค่ำคืนของการล่องแพสุโต๊ะ
ตีไปเลยดิตีไปเลยดิ
โอ้ โอ้ อันนี้เป็นนั่นแดง ว้าว
สอง สาม เออ เออ นี่เลย
ปิดตรงไหน
น้องตัน
เย้
โอ้ยโอ้ย นี่ไอ้น้องตันเราไปเลย
ไอ้ยา
ไอ้น้องตันเราไปเลยนี่ไม่ต้องทำต้องไว้เอาตัวนี้ไปกันนี่
สวยงามมากๆครับเพื่อนๆ
เออ
วันนี้ถึงแม่มังกรแดงเราจะยังไม่ได้แต่วันนี้เราได้มังกรเขียวนะน้องนะ
เออ นี่นี่นี่เจ็ด
เอาละ
นี่ครับกุ้งที่ได้มาจากการโล่เล็กขึ้นนี่ครับเรามาทำข้าวต้มกุ้ง
เอาไป
กุ้งสดๆร้อยมาไปเจอร้อยโอเค นี่ครับ นี่ครับ
เออ
อืมครับก็พลาดไปนะครับสำหรับการล่องแพกลางคืน เราได้รับความสนุกสนานตื่นเต้น มากซึ่งเป็นประสบการณ์ที่หาซื้อไม่ได้ในเมือง แล้วเราก็มีที่นี้ที่เดียว ตำบลสุโสอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง ท่านท่านใดสนใจ ตามที่อยู่ข้างหลังติดต่อมานะครับ